สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้ที่ผมลงแนวทางช้านะครับพี่ๆก็มีพี่ๆหลายท่านเลยนะครับที่รอแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับวันนี้ผมทำงานวันแรกนะครับพี่ๆงานเยอะจริงๆนะครับแล้วเวลาเบรกตอนเที่ยงเนี่ยผมยังไม่มีเวลาเลยนะครับวันนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางกันเลยนะครับผมขอไม่สรุปผลของเมื่อวานนี้เนาะถ้าเกิดใครติดตามในรอบนี้ก็ถือว่ามาอยู่นะครับเนาะวันนี้ไม่มีสรุปผลนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับในรอบ5 โมง ในวันนี้นะครับวันนี้ผม ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่ง ไปที่ 9 นะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลข5นะครับ เน้นในรอบปกติ ลอง VIP นะครับ50นะครับผม51 52 53 54 55 56 57 58 59นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนนะครับพี่ๆใครที่เนาะ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับพรุ่งนี้ผมมีบ้านนะครับมาแนะนำพี่ๆนะครับเนาะท่านใดสนใจรอติดตามรับชมนะครับผมเนาะก็เป็น บ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับแล้วก็บ้านแนวทางด้วยนะครับเนาะก็อาจจะมีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นด้วยรวมไปถึงแนวทางผมด้วยนะครับในกลุ่มเนาะท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับในตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ 50 51 56 57 59นะครับเนาะก็5คู่นะครับ เน้นรอบปกติลอง VIP นะครับมัดรวม4นอยแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะทันนะครับในรอบ เฉพาะกิจนะครับผมเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ3ตัวผมให้ไปที่เลข6นะครับ650นะครับพี่ๆ659นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับในตัวเน้นตัวเจาะใครไม่ชอบ5นะครับเอา9มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นได้อาจจะเป็น90 91 96 97นะครับหรือเป็น95นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ